ก็โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมานะครับผม สอนปั๊มเลเวล Free Fire นะครับผมหรือมายังไงวะมาแบบมาบอกว่าแบบมันเล่นยังไงให้แบบขึ้นไวๆแบบมันได้ EXP เยอะครับผมเวลมันจะได้ขึ้นนะครับผม ก็ดูจากตรงนี้นะครับสำหรับใครที่บอกว่าดูเวลยังไงครับพี่ว่าขึ้นยังไง ก็กดตรงเวลค้างไว้นะครับผม กดตรงเวลเนี่ยค้างไว้นะกดค้างไว้กดปุ๊บแล้วค้างมันก็จะเห็นนะครับผมว่าขาดอีกเท่าไหร่นะครับ ก็กดค้างไว้นะครับผม ผมว่าขาดอยู่ เนี่ยนิดเดียวเองทุกคน200กว่าๆนะนิดเดียวเล่นเกมหนึ่งก็ได้แล้วทุกคน ก็เล่นเกมหนึ่งก็ได้แหละเดี๋ยวผมไปลงเล่นแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไปลงเล่นให้เวลขึ้นกันนะครับ เดี๋ยวมาสรุปตอนท้ายคลิปนะครับผม ก็ถ้าเล่น rank ก็เยอะนะครับผม เล่น CC rank ก็เยอะนะ เดี๋ยวผมมาสรุปให้นะครับผม เดี๋ยวผมไปเล่นกันนะครับผม โหมดไหนดีอะทั่วไป โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมไปเล่นกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เล่นได้ที่หนึ่งนะผมยิงมานานอยู่นะครับผมสุดยอดไปเลยนี่ครับผม5 kill นะ 1,500 damage จะได้เท่าไหร่ไปดูกันโหทุกคนได้มา357นะทุกคนเล่นไป15นาที ก็ขึ้นแล้วนะน่าจะขึ้นนะครับผม ขึ้นเปล่า ขึ้นนะผม ขึ้นนะผมโอ้โหพูดอะไรไปขอโทษด้วยนะครับพูดอะไรมั่วขอโทษด้วย ได้เฉยรับเลยนะครับว่าได้คืออะไรโอ้โหตังสุดยอดโอ้โหขั้นให้รับไหมไม่มีมันต้องเลื่อนขั้นก็ประมาณนี้เลยนะผม ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเวล67ใช้เท่าไหร่โอ้ประมาณ200,000คนเล่น200,350อะคิดดิโหน่าจะ 2-3 เดือนนะครับก็มาสรุปไปเลย ก็แรงโมจะดับนะครับผมก็ได้ที่ผมได้นะผมเล่นคู่กับเพื่อนนะครับผมได้ที่หนึ่งอะได้มา700 CC จะอันดับได้มา300นะที่มา33เท่ากันนะทีมนู้นอะโหมดทั่วไปได้มา300นั่นแหละครับโหมด CC ได้มาถ้าแบบ30ชนะ30ก็ได้เท่าไหร่วะ100กว่านะผมก็ประมาณนี้ ก็คัดลอกดูดีนะผมที่ผมบอกว่าฉลอง 3,000 sub นะครับผมให้คอมเมนต์คลิปนี้อีกแล้วก็สุ่มแจกนะครับผมฉลอง 3,000 sub นะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย